ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับเพจเกษตรโซลูชันเกษตรติดเทอร์โบเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาติดตามแปลงพริกในโครงการของน่านฟู้ดโปรดักต์999 นะครับที่ เพิ่งจะเอาลงแปลงไปแล้วประสบปัญหานะครับ เพี้ยระบาดอย่างรุนแรง นะครับ อย่างรุนแรงต้องบอกว่าอย่างรุนแรง นะครับ เรียกว่าพอลงได้วันเดียวนะครับวันที่2เนี่ยโอ้โหมารุมมาตุ้มเพี้ยนะ แล้วก็ได้ให้สูตรการแก้ไขมาแล้วเรามาติดตามนะครับ ครับแปลงนี้ก็ประมาณ1ไร่นะครับ ปลูกแบบระบบน้ำหยดนะครับต้นคู่ไม่ได้ขึ้นแปลงนะครับ ไม่ได้ขึ้นแปลงเพราะฝั่งนี้น้ำจะไม่ค่อยขังเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวเราไป พบเจ้าของแปลงนะที่เป็นสมาชิกปลูกพริกให้กับน่านฟู้ดโปรดักต์999 จำกัดนะครับ นะเราไปดูเขา มีวิธีการจัดการแก้ไขอะไรยังไง ในการปลูกพริกแล้วก็รอบที่แล้วนะฮะ ปลูกไปแล้วขายกันได้เงินได้ทองบ้างไหมนะครับ
เก็บไว้รอเอาออกแล้วนี่
โอ้สวัสดีครับผม
ไม่ได้ไม่เป็นไร
อ้าวฮัลโหล
หักไปแล้ว
ฮัลโหลกำลังสนุกกับพริกฮะสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบนะคะทำสาวเสียดาย
ทำสาวหรือทำหนุ่มนะฮะเราอยู่กับแปลงพี่หมูนะฮะ
ทำหนุ่ม
พี่หมูสัมภาษณ์นิดนึง
ครับผม
นะครับพี่หมูปลูกพริกให้น่านฟู้ดนี่มากี่ฤดูแล้วครับ
รุ่นที่3ครับ
รุ่นที่3
เนี่ยรุ่นที่3
นี่รุ่น3นะ
ครับผม
แสดงว่าขายไปแล้ว2รอบ
2 รอบ
เขาจ่ายเงินพี่บ้างไหม
ไม่จ่ายค่ะโกง
ไม่จ่ายเลย ไม่จ่ายเลย
ฟักตังค์สิครับรออะไรคนจ่ายเงิน
<laughs> จ่ายทุกงวดนะครับแต่เพิ่นว่าผมทำปริมาณพริกไม่ได้เยอะเท่านั้นเอง
อ๋อเหมือนเราเป็นมือใหม่ใช่ไหม
ก็เพิ่งเคยปลูกพริกนี่แหละ
ก็คือพี่หมูอะนะครับปลูกองุ่นอยู่ดีๆไม่ชอบเลยครับ <laughs> ชอบความเสี่ยงนะปลูกพริกให้แล้ว
เขา ปลูกองุ่นอยู่ดีๆพอเจอเราเข้าไป
ได้ปลูกพริกเฉย
ไม่ค่ะทำให้น้องทำให้น้อง
ปลูกพริกครับนี่ฮะปลูกพริก
ก็คือน้องบอกขอร้องพี่หมูช่วยปลูกให้หน่อยนะก็เลยช่วยดูนะว่าเป็นยังไง
ทำปลูกครับ ขอให้มีตลาดรับซื้อ เพราะว่า ทำเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอปัญหาว่าปลูกแล้วไม่มีคนซื้อ
นั่นไงประเด็นอันนี้คืออะไรพี่กระชากอะไรเนี่ย
หรือว่าโดน ทำสาวครับ
โอ้ทำสาวโหดมากนะครับ
ถ้าช้าๆ มันจะฉีก
อ๋อเหรอ อันนี้ออกลูกแล้วเหรอนี่
ออกลูกแล้ว
งามแรก
พริก อายุกี่เดือนครับตอนนี้
ไอ้นี่เหรอครับจะ2 เดือนแล้ว
จะ2 เดือนแล้วนี่
มันช้าเพราะว่าฤดูหนาว
ฤดูหนาว
มันทำให้การโตของพืชช้า
นี่แล้วเราก็เด็ดทิ้งเหรอเม็ดแรกๆเนี่ยนะ
ที่ ครับผมง่ามแรกเอาออกให้หมด
กระชากปื๊ดลงไป
นะครับ
ตอนกระชากนึกถึงหน้าใครพี่
ถึงหน้าใครดี
เอ๊ะดูดิพี่ผู้หญิงอยู่
แต่ก่อนผมรูดอย่างนี้ใช่ไหมฮะรูดอย่างนี้มันจะไม่ทั้งต้น
ครับ
มืออ้อมไปเลยครับนิ้วล็อกไปอย่างนี้เลย
เหรอ
จับลงไป
โอ้โหมันจะไม่ไปโดนเสี้ยนโดนอะไรจิ้มมือเราเหรอพี่
ไม่มีครับแล้วมันจะออกดี
ออกดีนะ
แต่ถ้าเรารูดช้าๆมันจะฉีกกิ่งใหญ่ๆมันจะฉีกนี่จะขาดทันทีเลย
นี่เป็นเทคนิคเฉพาะนะ
แต่ก่อนทำกลัวมันเจ็บ
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ทำปั๊บปุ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 ๊บมันไม่มีปัญหา
แต่ก่อนมันร้องหรือไงพี่โอ้ยโอ้ย
แต่ก่อนมันฉีก
ดึงเบาๆ
เราจะเจ็บใจเอ้ยพริกมันฉีก
อ๋อเจ็บใจตัวเอง
ต้นมันเป็นแผล
ทำให้ต้นเป็นแผลอ๋อ
ใหญ่แผลมันฉีกขาด
คือเราเจ็บใจตัวเองที่ทำให้ต้นพริกมันฉีกขาด
เพราะว่าเจอหรือมันเชื้อราจะเข้า
เอานี่กระชากเข้าไปอย่างนี้เนี่ยฮะ นะสะใจด้วยใช่ไหมพี่
เร็วด้วย
เวลาโมโหใครมาก็มากระชากพริกเล่น
แล้วก็ไอ้พวกตาข้างๆเนี่ยพอเรารูดหมดอย่างเงี้ยตาข้างๆนี้หายหมดเลย
เอาเหรอ
แต่ก่อนพอรูดอย่างนี้ปั๊บมันต้องมาแกะลูกกระตาอีกอย่างเงี้ย
เสียเวลาอะไรอีก
อีกมันเปอร์เซ็นต์ที่มันจะไม่หลุดเยอะ
นะครับ
อันนี้ก็เอาไปทำได้
ทำได้
ก็ดูเขาทำนี่แหละ
<laughs>
<laughs> ดูมืออาชีพในคลิป YouTube
นะครับ
เขารูดเร็วมาก
โอ้
ก็คือเข้าใจว่าต้องรวดเดียวเร็วๆปื้ดลงไปเลยปึ๊บ
ต้องปื๊ดปื๊ดลงไปนะ ครับ แล้วอายุพริกเนี่ยพี่เราเพาะกล้ากี่วันถึงจะเอามาลงแปลงได้
โอ้โหตอนนั้นเจอพ่อกล้า มันไม่ยอมโตเพราะอากาศหนาวต่ำกว่า10
อ๋อปีใหม่เหรอ
ใช่
เราเพาะปีใหม่เหรอ
ใช่ต่ำกว่า10ไม่ยอมโตมันอยู่อย่างนี้
อืม
ประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
พออุ่นขึ้นมามันเพิ่งเริ่มโตตอนแรกคิดว่าจะไม่รอด
อืม
มันก็โตอยู่แต่มันใช้เวลาการโตช้า
มันก็โตอยู่ แล้วรอบที่แล้วมีปัญหาไหมเรื่องเพาะกล้า
ไม่มีครับ
ก็คือ
เพราะก้าวถ้าไม่ใช่เจอหนาวไม่มีปัญหา
อ๋อแสดงว่าสองรอบที่แล้วไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาประมาณเดือนหนึ่งก็ได้ปลูกแล้วใหญ่โต
ใหญ่โตมโหฬารนะครับ
ครับ แต่นี่ประมาณ เกือบ2 เดือนถึงจะได้ปลูกเพราะว่ามันเจอหนาวไปเดือน
โอ้ ต้องลากยาวมาเนาะ
ลากยาวแต่มันไม่เป็นไรมันก็ต้นมันอยู่แค่นั้นแหละ
อืมแล้วหลังจากลงแปลงเห็นว่าเจออะไรอีกแล้ว
เพี้ยไฟ
มันมาทำไมพี่เพี้ยไฟ
ระบาดเนื่องจากอากาศแห้ง
อ๋อ
แล้วก็ลม
โอ้
มันทำให้พอเพี้ยไฟระบาดแล้ว
ครับ
มันคุมไม่ค่อยอยู่
เหรอ
ครับ
แปลงนี้ก็โดนใช่ไหม
โดนครับเนี่ยมันโตช้าเพราะมันโดนต้นเล็กๆมันโดน
มันมีหลักฐานไหมว่าเพี้ยไฟมันหน้าตาเป็นไงหรือมันทิ้งร่องรอยอะไรไว้พี่
มันต้องมาอยู่แถวหน้าจะมี จะมองเห็นไหมกล้องเพราะมันตัวเล็กเล็ก
กล้องเห็นไหนเราไปดูซิว่ามันเอาร่องรอยมันก็ได้มันทิ้งอะไรไว้ให้เราดู
ร่องรอยคือใบหงิกๆม้วนจากข้างใน
ใบหงิกใช่ไหม
เอาต้นนี้แล้วกันต้นนี้มันพริกเม็ดเก่า
มีไหม
ตัวนี้ไม่น่าจะเจอเพราะว่าตัวนี้จัดการไปหมดแล้ว เดี๋ยวเอาตัวที่เจอ
นะ
เด็ดทิ้งเลย
มันรู้ได้ไงว่าเราจะเอาพริกลงแปลงแล้วมันก็มา
มันเป็นเพี้ยไฟพริกอยู่แล้วครับ เพี้ยไฟมีหลายประเภทเพี้ยไฟพริกเพี้ยไฟ
อ๋อมันเป็น
ฝ้ายนี่ต้นนี้แหละต้นนี้
ก็คือเราสั่งเข้าโดยตรงเลยเหรอเพี้ยไฟอ่ะ
<laughs> มันมีธรรมชาติครับ
อ๋อมันมีของมันเองไม่เกี่ยวกับเรานะ
นี่ฮะ นี่ฮะ มันจะม้วนเข้าในอย่างนี้ ที่โดนเพี้ยไฟดูดน้ำเลี้ยงแล้วมันจะม้วนเข้าใน
อืม
แต่ไม่รู้จะเห็นใบใหม่ที่มันเนี่ยตัวนี้เห็นไหมตัวนี้เห็นไหม
อ๋อ
ตัวนี้นี่เล็กๆเนี่ย
โอ้วิ่งไปวิ่งมาอยู่ขาวๆ
หลบไปละ ครับ พรุ่งนี้ก็ถึงรอบที่จะพ่นสารกำจัดละ
สารกำจัด
ครับ
อืม นั่น ม้วนอยู่
นี่คือน้อยนะฮะใบละตัว
อืม
ปกติถ้ามันตอนระบาดคือใบเต็มเลย หงิกทั้งทีเดียวคืนเดียวก็หงิกหมด
มันจะม้วนขึ้น
ครับม้วนขึ้น
เขาบอกว่าเพี้ยหงายไหลคว่ำจริงไหม
ใช่เพี้ยหงายไหลคว่ำ
อืม
เพี้ยก็ หงายไหลคว่ำแล้วก็จะมีอะไรอีกนะ ที่มันเป็นม้วนจากนอกก็มี
เหรอ
แต่ไม่ค่อยเจอมันจะส่วนใหญ่ที่นี่จะมีปัญหาเรื่องเพี้ยไฟ เนี่ย
ครับ
แต่ก่อนที่โดนมันทำลายแล้วใบจะเสียเลย
อันนี้ใบเก่า
ใบเก่าที่
ใบเก่าชุดเก่าที่โดน
โดนเพี้ยไฟทำลายจะใบจะเสีย ช่วงนี้
อืม
ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อจะรอดหรือไม่รอด
โหนี่ก็ยังไม่สูงนะตอนที่โดนใช่ไหมเพิ่งลง
ตัวเล็กๆเนี่ย
โอ้
จะรอดหรือไม่รอดพอ พ้นจากตรงนี้ปั๊บ
ครับ
กำจัดบำรุง
อืม
มันก็เลยฟึดขึ้นมาต่อ
มีสูตรอะไรพี่เรื่องกำจัดเรื่องบำรุงเนี่ยพี่ใช้อะไรเป็นความลับไหมหรือว่าไง
ไม่ความลับยาทั่วไปครับ
ยาทั่วไปเอา
เช่นอะบาเมกตินอีมา อะมาเมกตินแล้วก็
ครับ
อิมิดา
จิตวิดาสการเรนะ
อะไทมีท็อกแซมพวกเนี้ยแต่ ต้องใช้สลับกลุ่มอิมิดาคลอพิกอะไทมีท็อกแซมกลุ่มยา 4A เนี่ย
อืม
ใช้พ่น2ครั้ง หลังจากนั้นต้องเปลี่ยนกลุ่มยาชนิดอื่น
ครับ
ก็พ่น2ครั้ง ถ้ามี 3กลุ่มก็ดีก็เปลี่ยนอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม ครับ
ก็พ่นต่อแล้วก็กลับมาเปลี่ยนกลับมากลุ่มเดิม
อ๋ออย่าให้
เพราะว่าถ้าใช้ตัวเดิมไปพ่นครั้งที่3มันไม่มีผลแล้วครับพ่นไปก็เท่านั้นคือทิ้งเฉยๆมันปรับสภาพด้วยยาแล้ว
มันเริ่มสร้างภูมิมาสู้กับยา
ใช่มันฉลาด
อ๋อท่านที่ปลูกพริกหรือมีปัญหาก็ต้องรู้จักเรื่องการใช้ยาเนาะ
กลุ่มยาถ้าแพงๆหน่อยก็จะเป็นสไปนีโทแลมซึ่งแบรนด์ในตลาด
สลับกลุ่ม
Exalt อันนี้จะแพง
อืม
อันนี้จะแพงมากเพราะว่าถ้าปลูกอย่างนี้เนี่ยใช้6เป้พ่นครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
ขวดหนึ่ง250 ml
ครับ
พ่นได้ไม่กี่ครั้งก็หมดแล้วขวดละ 1,300
เท่านั้นเอง
ไม่คุ้ม ถ้าจะปลูกอย่างนั้นแต่คุ้มตอนที่ ได้เก็บผลผลิตแล้วพ่นเพื่อไม่ให้สารตกค้างเขาจะมีพ่นแล้วก็สามารถเว้นได้3 วันก็เก็บได้
อ๋อพวกสารสลายตัวเร็ว
ใช่มันจะไม่มีผลแต่เพี้ยมันจะตายหมดเลย
ก็จะแพงหน่อย โอ้
ไอ้ตัวนั้นมันจะดี
กลุ่มนี้คือสัมผัสตาย
ครับ
แล้วก็ตัวบำรุงล่ะครับ
จะบำรุง
ตัวบำรุงนอกจากเราจะมีตัวกำจัดและบำรุงใช้ตัวอะไรเข้าไปเสริม
เนี่ยนะตัวอันนี้เป็น
เป็นอะไรอ่ะพี่
อาหารเสริมพืช
อาหารเสริมพืชนะ
นะฮะ
RI9 Bioactive Plant Nutrient
ครับอาหารเสริมพืช
อ๋อไปได้มาจากไหนแล้วพี่อาหารเสริมพืชเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะคนให้เนี่ย
แน่นอนเป็นคนให้ <laughs> ก็ใช้คู่กับเขาไปช่วงที่ใบมันโทรมเนื่องจากเพี้ยทำลายแล้วมันโทรมเราก็จะมีให้ปุ๋ยทางใบด้วยสูตรตัวไนโตรเจนสูง25
อืม
55อย่างเงี้ยนะแล้วก็อาหารเสริมพืช
ตัวหน้าสูง ครับ
แล้วก็ทุกครั้งที่พ่น
อืม ครับ
กำจัดแมลงก็จะ ติดอาหารเสริมพืชไปด้วย
ตลอด
ตลอด
แล้ว ตั้งแต่ปลูกมาเราฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
ฉีดไปกี่ครั้งนะครับ ผมว่าน่าจะ 5-6 ครั้งแล้วมั้งครับ
5 ครั้ง
ครับ
ก็จะเดือนแล้วเหรอ
ไม่ใช่ 5-6 ครั้งละ 7-8 ครั้ง
7-8 ครั้ง
เพราะว่าช่วงกำจัดเพี้ยเนี่ยมันไม่ได้แค่เว้นหลายๆวัน
ครับ
มันวันเว้นวันช่วงที่มันระบาดวันเว้นวันต้องพ่น
โอ้แสดงว่า
ไม่ฉะนั้นจะไม่อยู่
รุนแรงเหรอพี่หรือไง
เลย ครับรุนแรงไม่อยู่ คือมันไปทั้งแปลงครับมันเป็นทุกต้นนะครับเนี่ยสังเกตร่องรอยเก่าเนี่ยมันเป็นทุกต้นไม่ใช่ต้นเดียวนะทุกต้นเลยโดนหมด โดนตรงกลางใบที่มันเสียเนี่ยคือโดนเพี้ยทั้งหมดเลย
อ๋อ อย่างนี้คือโดนใบเก่า
ใช่ครับ
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
ใบเสียมันไม่สามารถสร้างอาหารได้มันต้องเร่งออกใบใหม่ให้ได้
อืม
แล้วข้อดีคือรากมันวิ่ง
นี่
มันเลยโตถ้ารากไม่วิ่งก็ไม่โต
ใบเก่า อ๋อ ก็คือไม่ใช่แต่รักษาอย่างเดียวคือเราก็ต้องบำรุงไปพร้อมกันเลย
ครับ
อื
แล้วตอนนี้ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่รอด
ม ครับ
มันก็ฟื้นกลับมาได้ละ
แต่ตอนนี้ดูแล้วชื่นใจแล้วนะพี่นะ
ก็ใช้ได้
หรือต้องสู้กันอีก
ต้องสู้อีกเพราะอากาศมันไม่คงที่มันกลับมาร้อนละ
ร้อนแล้วก็ลม
ร้อนแล้วก็ลม
โอ้ลมก็เอาเพี้ยมาหาเราไหม
เพี้ยก็มาหาเรา อากาศตอนเช้าเย็น
เออ
เพี้ยมันก็ชอบ
อืม
คือเมื่อไหร่ถ้ามันหมด มันไม่หมดหรอกนะให้มันเบาบางที่สุด
ครับ อืมอืม
เพราะว่าถ้าช่วงที่มันติดผลอ่อนเนี่ย
ครับ
ถ้าเรากำจัดไม่ได้เนี่ยผลก็จะงอหมดเลย เพราะมันไปดูดผลอ่อน
อ๋อลูกจะหงิกไปเลย
ใช่ตัวนี้ตัวสำคัญ
อืม
แล้วก็เรื่องตรงนี้ยังเคลียร์หญ้าไว้เสร็จ
ครับ
ฝั่งที่เคลียร์หญ้าเสร็จมันจะต้องสะอาดโล่งอย่างนี้
แบบนี้ฝั่งนี้คือโล่งมองเห็นดินแล้ว
นี่ทำสาวแล้วเหลือแต่ยอดข้างบนมันจะโล่งหญ้าจะตายหมดแล้วก็ทำให้ไม่มีที่หลบซ่อนของเพี้ยไฟเวลาพ่นสารกำจัดเนี่ยมันจะโดน 100%
ทำสาวแล้วก็ดูโล่งสวยดีนะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆหมายถึงว่าไอ้ข้างหลังนี่ทำสาวไปก่อนแล้ว
9แถว 9แถวนู้นทำแล้วเราก็เริ่มทำจากตรงนี้มา
อ๋อเหลือตรงกลางไม่ทำสาว
ตรงกลางอีก7แถว
ครับ
เนี่ยถึงตรงนี้แหละ ฝั่งนี้ทำแล้วฝั่งนี้ยัง
อืม
ฝั่งนี้ข้างล่างจะไม่มีละ ต้นนี้ต้นมัน แขนงใหญ่ไม่มีละแต่อันนี้มันยัง
แขนงใหญ่มาก ยังไม่รูดเลยนะ
ไม่ได้รูดก็เหมือนกันลักษณะเดียวกันคือการที่มันแตกแขนงใหญ่ข้างล่างเพราะว่าข้างบนมันขึ้นไม่ได้
ครับ
ตอนนั้นมันโดนเพี้ยไฟดูดเยอะดูดน้ำเลี้ยง
อืม ครับ
มันก็ไม่มีทางไปมันก็เลยออกข้างๆ
ออกข้างบนมันไม่แตกว่างั้นเถอะมันหงิกมันงอม้วนหมดแล้ว
ใช่ เอาดูต้นนี้ง่ายๆข้างตรงนี้มันโดนกินโดนช่วงนี้โดนเพี้ยไฟกินอย่างหนัก
ครับ
ต้นมันไม่สามารถขึ้นข้างบนได้มันก็เลยแตกข้างไหนข้างล่างเยอะมาก
อืม
มันก็เลยแตกแขนงใหญ่เยอะขึ้นมาเพื่อที่จะความอยู่รอดเมื่อ เรากำจัดได้แล้วมันก็เลยขึ้นข้างบน
อืม
ข้างล่างก็เลยใหญ่คราวนี้เวลาเอาออกเอาตรงนี้ออกมันจะขึ้นข้างบนอย่างเดียว
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็ดอกกำลังเริ่มบาน
ครับ นี่ดอกเริ่มเยอะแล้วนะต้นน้อยๆนี่ก็ดอกเต็มเหมือนกันนะ ทุกง่ามนะเนี่ย
ทุกง่ามครับทุกง่ามแต่คือต้นมันยัง
ยังน้อยอยู่
ต้องเร่งต้องบำรุงให้มันใหญ่ขึ้นไปอีก
ต้องบำรุงต้องรีบฉีดนะฮะ
หลังจากทำเสาเสร็จก็ต้องอัดปุ๋ยอีก
ต้องอัด
อัดปุ๋ย
ครับ
บ่อยๆ
ครับ
อัดปุ๋ยผ่านน้ำหยดนี้เลยครับ เพราะถ้าได้ปุ๋ยปั๊บมันจะใหญ่ขึ้นทันทีเลยไอ้เจ็ดแถวกลางยังไม่ให้ปุ๋ยเพราะยังทำเสาไม่เสร็จฝั่งโน้นทำเสาเสร็จแล้วพอให้ปุ๋ยใบเนี่ยขึ้นใหญ่เลย
อืม อืม สวยมากฝั่งนั้นนะเนาะ
ใบมันขึ้นทันที
ไปดูใบบนหน่อยสิทำไมมันใหญ่งั้นนะพี่ แล้วปุ๋ยเราบอกเพื่อนได้ไหมปุ๋ยเราสูตรอะไร
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้เราใช้ตัวหน้าสูง
หน้าสูง
เรายังไม่เน้นดอกเราเน้นให้ต้นใหญ่ก่อน
2555เนี่ยนะ
ถ้าเป็นตังดินก็ อะไรนะ16 16 8 8แล้วที่มันเป็นตัวหน้าสูง20ก็ได้
10 20ก็ได้ 6ก็ได้
ครับแต่ตัวหน้าสูงสูตรอะไรก็ได้ที่ตัวหน้าสูงแต่ไม่ได้ใช้สูตรเสมอถ้าใช้สูตรเสมอคือบำรุงต้นมันพร้อมบำรุงให้ใหญ่ใหญ่แล้วใส่เสมอเพื่อบำรุงทั้งทุกส่วน
อืม อืม
ตอนนี้เราต้องการให้ต้นสูงเนี่ยทำสาวเสร็จแล้วต้นมันหลังจากได้ปุ๋ย
ดูสมบูรณ์นะพี่ใบใหญ่กว่า
ปั๊บมันจะใหญ่ขึ้นมาทันที
อืม
แล้วก็ง่ามจะแตกเรื่อยๆสังเกตว่านี่ไม่โดนเพี้ยมันจะแตกออกมาสวย
สวยเลย
นะฮะ อันนี้ยังโดนนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร
ใบสมบูรณ์
ยังทันอยู่
ก็คือยังมีระบาดอยู่ว่างั้นเถอะ
มีครับอย่างที่เห็นต้นเล็กๆข้างหน้ามี
PRP
อันนี้
นี่อะไรบ้างเนี่ยเต็มไปหมดเลย
แปะ เพื่อดูหลักฐานพวกแมลงต่างๆ
ไม่ได้รับเชิญใช่ไหม
มี ครับเราจะได้ดูมีอะไรบ้าง
<laughs>
เวลาพ่นยาจะได้รู้หนึ่ง แมงบีขาวมีแน่นอน
อ่ะแมงหวี่ขาวมาแล้ว
มากลางคืน เพี้ยไฟก็มีอยู่ในนี้ มดเอยไอ้พวกแมงต่างๆ
อืม
แมงเต่าทองตัวดีไม่น่าตายเลย
อืม ตัวดีด้วยก็ติดกับเขา ตัวกินแมง
ตัวกินเพี้ย
อืม
แต่ไม่มีติดแมลงวัน
ถ้าหวีขาวมาเนี่ยเดี๋ยวจะเจอไวรัส
แต่วีขาวที่จัดการแล้วมีไวรัสมี
มีใช่ไหมแสดงว่าหวีขาวมันไปแพร่
ถอนออกบางต้น แล้วก็บางต้นที่ ชุ่มน้ำ
อืม
มันก็จะตาย
ฉ่ำเกินไปเหรอ
เราจำเป็นต้องให้น้ำวันเว้นวัน เพราะมันฉ่ำกันไปพอฉ่ำกันไปน้ำมันขังรากที่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยดินมันไม่ได้แห้งนะครับ
อ๋อ ครับ
นี่ไม่ได้วันนี้ไม่ได้ให้น้ำ
โอ้แต่ดูชื้นอยู่เลย
ดินวันนี้ไม่ได้ให้น้ำนะครับ
ครับแต่ชื้นอยู่เลยนะ
ไอ้ตรงที่ มันก็ไม่ได้ 100% เพราะดินลักษณะดินของผมเป็นอย่างนี้
ดินเม็ดด้วยนะพี่เนี่ย
ดินอย่างนี้
กวด
ไอ้ตรงที่มันเป็นก้อนแข็งๆอย่างนี้เวลาน้ำมัน ยุซึมแล้ว
ครับ
มันก็จะทำให้ แดดร้อนๆส่องไปโคนมันก็เน่าได้
โอ้มันจะอมความร้อนให้เรา
อมความร้อน
แล้ว การปรับ สภาพดิน ของเราอยู่ในระดับไหนพี่ตอนนี้
ตอนนี้นะครับเมื่อกี้
ถือว่าดีไหม
วัด pH อยู่ที่ 6 คือเหมาะกับพืชมาก
6 อื
พืชดูดอาหารได้ทุกอย่างธาตุอาหารทุกอย่างมันอยู่ได้ในระดับนี้
ม อืม
5.5 ถึง 6.5 อยู่ตรงที่6
เราก็อยู่ในมาตรฐานว่างั้นเถอะ
ก็จะมีปรับสภาพดินก็จะมีพวกยิปซัม
ครับ
โดไลไม้
ครับ
ไอ ซอยอะไรอะ
Perfect Soil
Perfect Soil มี Perfect Soil
เป็นอ๋อฮิวมิกน้ำ
มีผมใส่ผสมกับ
ใส่ไปด้วย
ใส่ไว้ด้วยแล้วก็
อืม
ขี้งัว
ขี้วัว
หมักไว้ เนี่ยอยู่ข้างหน้าก็มีขี้งัว
อืม ความร่วนซุยเป็นไงพี่
ตอนนี้ดินนะครับดิน
ถือว่าเป็นยังไง
ในแนวทางเดินเนี่ยมันไม่โดนน้ำจะแข็งแต่ถ้าอยู่ในแปลงนิ่ม
ครับ
นิ่มมาก
เอามือคุยได้
นี่ฮะ นิ่ม
โอ้โอ้ดี
มัน เราคิดว่ามันแห้งไงแต่จริงๆมันเปียกทั้งแปลงนี่แหละ
อืม
เนี่ยดินมัน
เหมือนจะให้เยอะไป
นิ่ม
<laughs> หรือเปล่า
ครับ ก็เลยต้องให้น้ำวันเว้นวันให้เยอะไม่ได้
อืม
ให้เยอะแล้ว อากาศร้อนปั๊บ เราต้องเปิดข้างหน้านี้ให้มันโดนแดด
อืม ครับ นั่นไงมีต้นนั้นเหี่ยว
เนี่ยต้นนี้เหี่ยว เนี่ย
เหี่ยวเพราะยังเป็
ดูราก
นรากดำหรือยังไงพี่
มันไปไกลมาก
โอ้รากมันออกไปทางเดินแล้ว
เห็นไหมฮะผมไม่ได้ขี้โม้นะรากมันเดินมันเลยต้นไม่ตาย
อืม
นี่ฮะ รากเนี่ยข้างบนนี่ยังสวยอยู่เลย โดนบาดแผล มีบาดแผลนิดนึง นี่ฮะ ไม่ใช่เป็นเขียวๆนะนี่ไม่ใช่เขียวๆถ้าเขียวๆมันจะไม่ใช่อย่างนี้
เขียวๆน่าจะดำกว่านี้เยอะ
นะฮะ
เหมือนมีแผลเข้าตรงข้างๆ
ผมว่าตอนที่ทำกรรไกรฮะตัด
กรรไกรเราจิ้มไปตรงถุงตรงอะไรพวกนี้นะ
นะฮะเนี่ยตัด
ตอนเอาลงปลูก
ไม่ใช่นะครับตอนที่ทำสาว เราตัดหญ้าต้นใหญ่ เราจะไม่ถอนอย่างนี้
อ๋อเราจิกเอา
เราจะเอากรรไกรแก๊บแก๊บแก๊บแล้วก็เอาออก
กรรไกรจิบ ไปโดนต้นมันซะ
แล้วก็ตัดทุกต้นต้นนี้ตัดทุกต้นเนี่ยรอยแผลเนี่ยตัดทุกต้น
นี่ไง นั่นไงพี่
<laughs>
โอ้บางคน
ถ้ามีแผลตัดถูกต้นมันก็จะเป็นแผลมันก็จะนั่นได้
ถ้าใครไม่วิเคราะห์ก็เสียเวลาไปหาอะไรมาใส่อีกแล้ว
แล้ว น้ำก็แช่ไว้มันก็เลยเป็นมันเลยเปื่อย
เปื่อย
เนี่ยรอยแผลรอยกรรไกรตัดไปครึ่งต้น
อืม อย่างนี้นี่เอง
มันก็ยังมีต้นที่แบบ ชุ่มน้ำตายก็มี
อืม
เพราะดินเวลาถึงจะไถปรับเรียบจริงๆตรงก็จะมีแอ่ง
มีแอ่ง
แล้วน้ำไปแช่กันเพราะน้ำหยดมันจะไหลหยดหยดหยดแช่อยู่อย่างนั้นเลยแช่ในแอ่ง
แค่นี้เองเนาะแต่ว่าตอนนี้ผมว่าสภาพโดยรวมก็ ดีเริ่มฟื้น
โซนตรงนี้เนี่ยซ่อมใหม่นะครับ ช่วงนั้นมันมีปัญหาก็เลยเอาต้นใหม่มาซ่อมมันก็เลยช้ากว่าเพื่อนหน่อย
ฝั่งริมนั้นนะ
เนี่ยตรงกลางนี้ฮะ
เอาตรงกลางที่ว่าเตี้ยๆกับเพื่อนในต้นเล็ก
ใช่คือเอามาซ่อม
แสดงว่าเราก็พอกล้ารอ standby
ก้าชุดเดิมนั่นแหละ มันเหลือแต่มันอยู่ในถาดยังไม่โต
มันเหลืออยู่
พอเอามาลงมันก็เริ่มโต
ครับ
ปัญหามันก็มีเยอะแยะเกษตร
ครับก็มีทุกพืช
ถ้าหาไม่เจอก็ เสียมันไป
อืม
ถ้าหาทางเจอมันก็จะรอดกลับมาต้นใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้
ครับ
อีกไม่เกิน15 วันต้องค้ำไม้แล้วครับต้องขึงเชือกแล้วครับ
ต้องขึงเชือกกันนะ
เพราะว่า ลมแรงด้วยถ้าไม่ขึงเชือกเดี๋ยวมันจะล้มได้
ครับสุดยอดเลยนะครับตรงนี้
ฝั่งนี้ก็ฟักทองกำลัง ปลูกจะหมดละเหลือหลุมสุด2หลุมสุดท้าย
ก็คือว่าสลับดินว่างั้นเถอะ
ครับเอาเป็นพืชเอาเผาคลุมดินให้ความชื้น
คลุมดิน
ลูกพี่ผม
ครับลูกพี่ใหญ่นะฮะ
ลงฟักทองอยู่นี่ครับ ฟักทองเราไม่ได้เพาะถาดนะครับเรา อบเมล็ดจนรากงอกแล้วก็มาลง
เอ๊ะสีม่วงๆนี่คุ้นๆ
ฟักทองเป็น เม็ดฟักทองที่เขาอยู่ในนั้น นี่ดินที่ดำๆอย่างนี้ก็มี perfect soil นะฮะ
เดี๋ยวไปซอยนะ
perfect soil มีปุ๋ย มี อิมิดาคลอพิด
อิมิดาสกาเลดะมาอีกแล้วเหรอ
อิมิดาคลอพิกแบบที่ ใส่ในดิน ช่วงปลูกลดการระบาดของเพลี้ยในดินขึ้นมา
ครับเดี๋ยวรอบนี้มีขี้ไก่เม็ดด้วยนะ
นะฮะ
ได้มาทดลองอีกแล้ว
พอดีจะมีหลุมที่ไม่ได้ยังขาดไม่ครบ นี่ฮะ เราเปิดน้ำละลายแล้วดินจะดำแล้วก็จะมีมูลสัตว์อยู่ ปุ๋ยหายหมดแล้วเนี่ย
ย่อยสลาย
ปุ๋ยมันเป็นเม็ดๆเนี่ย
ครับย่อยหมดแล้วโดนความชื้น
วิธีการใส่ของผมก็คือเอาซอยพัดนี่แหละ กับปุ๋ย
Perfect Soil
Perfect Soil
เดี๋ยวซอยพัดเขางงเกี่ยวอะไรกับกู
ซอยพัด เอาปุ๋ยเม็ดนี่ใส่ลงไปแล้วก็เท
เท Perfect Soil คลุกเข้าไป
คลุก เข้าไปเลยคลุกเข้าไปให้มันทิ้งไว้คืนนึงให้มันซึมเข้าไปในปุ๋ย
ครับ
อย่างเงี้ยแล้วก็มาโรย
สุดยอดเลย
เวลาให้น้ำปั๊บมันก็ซึมกระจายเลย
ครับนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับของพี่หมูนะฮะทั้งพริกแล้วก็ฟักทองผสมผสานไปด้วย
นี่ร่องรอยปุ๋ยที่ผสม
ร่องรอยปุ๋ยยังอยู่นะครับ
จากจริงปุ๋ยไม่ใช่สีดำพอเราใส่นี่เป็นสีดำ
เอา Perfect Soil ราดไปดำซะ
ครับคลุกไปดำเลย
ดูเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทันที
1688
16 8
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ